ติ สัมปติ กา อัญจลิอัน เทวรังอายา จาทัง สันติ สัตตา วาราชา กาจา ติกา เท เส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะทัง ท้าวสามบดีพรหม เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิศักดา ความบริษัททุกหมู่พรหม น้อมมา นมัสการ ประดิษฐานนาทีสมควรแล้วขอบังคม จุลิบาทพระสัมมา ขอพรอันประเสริฐ วรเลิศเมาโอลาม ปวงชนในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมปราชญ์ สู่ธรรมา อนุจี โปรดพวงประชานี้ ท่านจงโปรดแสดงธรรม นิมนต์ท่านเจ้าข้า ผู้วิชาอันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัจธรรม เทศนาและวาที เพื่อให้สำเร็จผล แด่ปวงชนบรรดามี สู่ สุขเกษมศรี สมดังเจตนาเถิด
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา สิริสุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาลนับจำเดิมเริ่มแต่พระพุทธองค์ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพาน บัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระพรรษาปัจจุบันสมัย มีนาคมมาสุรทินที่สี่วัน พุธ วันนี้เป็นปัจจุบันวานพระพุทธศาสนายุกาล นับจำเดิมเริ่มตั้งแต่พระพุทธองค์ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพาน มีนัยยะพุทธบริษัทพึงกำหนดนับรับรู้ไว้ด้วยประการฉนี้นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปะโลกัสมิงปฏิทาโหติปานินันติธัมโมสักกัจจังโส ตัพโพ ติ ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยกราบขอโอกาสพระมหาเถระพระเถรานุเถระผู้เจริญทุกทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกทุกท่าน เพื่อความสบายให้โยมทั้งหลายได้วางมือลง นะนั่งตามอัธยาศัยให้มีความสะดวกสบายในการ ที่จะใช้เวลาไม่นาน เอ ฟังญาติโยมอาราธนาหรือช่วงศาสนพิธีก็กินเวลาไปสิบกว่านาที เพราะฉะนั้นเวลายี่สิบกว่านาทีนี้ก็จะนำสิ่งดีๆนำเสนอให้ญาติโยม ชาวพุทธบริษัทวัดป่าระกำเหนือทุกๆท่าน ที่มาร่วมสโมสรในวันสำคัญในวันนี้ ก็คือปรารภเหตุในวันมาฆบูชาบุญมีสิบขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ดังที่พระคุณอาจารย์ท่านพระครูสมุท่านได้เกริ่นไว้แล้วว่าเมื่อเช้า ได้ไปร่วมรับบิณฑบาตที่ วัดพระมหาธาตุ ในเมืองนครคนมาก นี่โยมมาตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ หกโมงไหม ตีแปดนะเออทานทานอยู่คนสิบสิบสามปี เออแต่ว่าเป็นคนยโสธร เออหัดแรกนะโยมเออแต่ไม่เป็นละทองแดงทองแดงทองแดงแต่ชอบนะสำนวนปากใต้นี่เพราะ กินสตอฉันสตอมาสิบสามปีก็เป็นในส่วนของน้องชายท่านอาจารย์ Phrakhrusamuchawalit มาเป็นเวลาสิบสามปีร่วมด้วยช่วยกันงานพระพุทธศาสนา วันนี้ก็เป็นตัวแทนในพระพุทธศาสนา มาช่วยกันขับเคลื่อนบำบัดทุกข์บำรุงสุขปัดเป่าความเร่าร้อนใจของญาติโยมที่ทราบข่าวเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นาน เสียอะไรก็เสียไปโยมแต่ใจอย่าเสีย ใช่ไหม เป็นเรื่องปกติของสังคมมนุษย์ที่มีความเปลี่ยนแปลงโดยไม่แจ้งล่วงหน้าไม่มีโอกาสส่งข้อมูลมาบอกโยมว่าเรื่องอย่างนี้จะเกิดขึ้นไม่เหมือนโทรศัพท์ โทรศัพท์เงินหมดติ้งขึ้นมาเติมเงินกว่าจะหมด เนี่ยเขาก็บอกล่วงหน้าเงินหมดแล้วนะเติมได้แล้ว อันนี้เรื่องนี้จะเกิดขึ้นแล้วนะเตรียมพร้อมไว้นะโยมเขาก็ไม่บอก ก็ไปตามเรื่องตามเรา แต่เราในนามพุทธบริษัทต้องมีความเข้มแข็งศรัทธาอย่างอนแง่นคลอนแคลน มันไม่ไม่ใช่มีเฉพาะสมัยนี้ครั้งพุทธกาลก่อนที่พระองค์จะได้มาตรัสโอวาทปาติโมกข์ที่ป่าไผ่เวฬุวันที่เมืองอินเดียนั้น เรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย เรื่องราวเกิดขึ้นมากมายจน พระมหากษัตริย์พระองค์ผู้สำคัญในสมัยนั้นคือ อ่ารู้สึกว่าจะเป็นพระเจ้าอโศกมหาราชในในช่วงที่ถัดมาจากพระเจ้าพิมพิสาร นะก็ได้ มาตรัสโอวาทปาติโมกข์ที่ป่าไผ่เวฬุวันกลันตกานิวาปสถานว่า ธรรมสามประการเป็นหัวใจในพระพุทธศาสนาก็คือการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม และการชำระจิตก็คือการภาวนา ได้โยมนั่งฟังธรรมโยมจะนั่งสมาธิไปด้วยก็ไม่ผิดกติกาได้บุญ ก็เรียกว่าเรามาให้ทาน สมาทานศีลเรียบร้อย ทีนี้เราจะบวกลบคูณหารเริ่มบอกรวมร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ไม่เสียโอกาสก็ นั่งเจริญสมาธิดูจิตดูใจคำนวณความรู้สึกไปด้วยว่าวันนี้ท่านมาจากภาคอีสานท่านจะเอาข้าวเหนียวมาฝากเราแบบไหน จะผสมผสานกับรสชาติของสตอได้ไหมก็ว่ากันไป นะก็จะพยายามประสานความรู้สึกให้โยมได้รับรู้เรื่องราวอันหลากหลาย เราอยู่ที่นี่มาเห็นวัดเห็น สถานที่แล้วน่าชื่นใจนะ สถานที่ปลอดโปร่งโล่งใจใจของชาวพุทธชาวพุทธบริษัทก็ต้องปลอดโปร่งโล่งใจ เปิดใจให้กว้างมองทุกอย่างให้เป็นเรื่องธรรมชาติ ประกาศความศรัทธาอย่างไม่หวั่นไหว จิตใจเราถึงพระรัตนตรัยอย่างแนบแน่น ทุกวันพระโยมมา แปดค่ำสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำโยมมา พาลูกพาหลานพา สิ่งข้าวของที่จะมาทำนุบำรุงพระคุณเจ้า สาวท่านอยู่รูปเดียว คนเราเนี่ยโยมนะ คบกันด้วยท่า จะรู้จักถูกใจพูดจาภาษาธรรม ก็ด้วยท่า อาตมาอยู่ที่เมืองคอนมาสิบสี่ปี มาวัดป่าระกำเหนือนี่ครั้งแรก พอไปเจอกับท่านที่ทำหน้าที่ดูแลว่าคุยกันถูก เออนี่ก็คนเรามันถูกกันด้วยไม่ใช่ยอนะโยมนะเมื่อกี้นี่คุยไปคุยมาท่านก็ถวายกาแฟแก้วหนึ่งนั่นเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะถ้าคุยไม่ถูกคออย่าหวังว่าจะได้ฉันกาแฟกับเจ้าถิ่น ใช่ไหม นี่ทั้งขนมทั้งกาแฟทั้งน้ำเย็นโอ้โหนี่เป็นผู้มีอัธยาศัยเอื้อเฟื้อต้อนรับก็เรียกว่าปฏิสันถาน โยมก็มารอรับด้วยน้ำใจที่ปฏิสันถานกับพระคุณเจ้าดีใจเหลือเกินวันนี้เราจะได้ฟังธรรมะจากพระคุณอาจารย์พระครู โยมก็ตั้งใจเพื่อเหมือนเขาเรียกว่า เหมือนภาชนะทองรองรับธรรมะปรากฏว่า โยมท่านก็ได้เปลี่ยนแผนทันที ว่าเป็นพระมาจากทางภาคอีสาน จะมาภาคไหนก็แล้วแต่เมื่อเข้ามาสู่ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าแล้วศึกษาพระธรรมวินัยเรียนรู้เอาชีวิตเข้าแลก แลกนะโยมไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่อยู่นี่ก็พอทนได้นะโยม <laughs> ที่ออกไปก็พอทนไม่ได้ <laughs> ถ้าทนได้ก็ทนไปแต่ทนต้องทนแบบมีแผน เผื่อมีเหตุการณ์เฉพาะหน้าเฉพาะหน้าต้องมีแผนสำรอง เจอบ่อย อยู่วัดชัยนาก็เจอบ่อยคล้ายๆกับรูปที่โยมเพิ่งเจอไปเมื่อกี้เลยขออภัยไม่ใช่ปรับความพูดความจริง ก็หาวิธีเอาตัวรอดให้ได้ มาแบบพายุสึนามิแบกกลดขึ้นเขาเลยไปเขาใหญ่โน่นทางฉวางมา เพราะอะไรเพราะเรารัก ศึกษาค้นคว้าประพฤติปฏิบัติด้วย ความตั้งอกตั้งใจ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ประมาทปีนี้ไปเรียนบาลีที่ จังหวัดขอนแก่นก็เจออีกโยมเออคนเราเนี่ย มันจะมาบุพเพอาละวาดอะไรกันนักกันหนา ปิดเทอมปุ๊บลงมานครเลย ก็ลงมาเพื่อที่จะมาพักผ่อนความรู้สึกนึกคิดเหตุการณ์เยอะแยะโยมเลย ชาวบ้านข่าวการบ้านการเมืองที่อะไรทั้งที่เราติดตาม จึงมีประโยคหนึ่งผุดขึ้นมาว่าติดตาม แต่อย่าติดใจ เราไตร่เราตรองดีในเหตุการณ์เรื่องราวเหล่านั้นแต่เราอย่าไปตรมอกตรมใจ เราตระหนักดีในสังคมของความเปลี่ยนแปลงแต่เราอย่าไปตกใจ นะเราอย่าไปตกใจ ยังมีพระดีๆยังมีเยอะ ครูบาอาจารย์ที่จะมา ฉลองศรัทธาของญาติโยมยังมีอีกมาก เรารอ ด้วยความ เป็นปกตินี่พระคุณหลวง